ทนายตั้มประกาศชัดหลังถูกพาดพิงกลางโหนกระแส กรณีการปะทะคารมเดือดระหว่างนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์และทนายเดชาทนายความของแม่แตงโมในรายการโหนกระแสจนทำให้พิธีกรหนุ่มกรรชัยถึงกับกุมขมับเพราะมีการพูดพาดพิงถึงบุคคลอื่นๆล่าสุดวันที่ สิบ พฤษภาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่านายษิทรา เบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเขามาคอมเมนต์ผ่านแฟนเพจเรื่องเล่าเช้านี้ระบุว่าขอใช้สิทธิ์ถูกพาดพิงนะครับที่อัจฉริยะบอกว่าสู้กับผม สี่สิบ คดีไม่เป็นความจริงพูดไปเรื่อยอัจฉริยะฟ้องผมหกคดีแพ้ผมห้าคดีทิ้งฟ้องไปเองหนึ่งผมฟ้องสิบบวกคดีอัจฉริยะขอเลื่อนมีผลไปแล้ว สี่ถึงห้า คดีตัดสินว่าผิดไปสองคดีส่วนอาจารย์เดชาฟ้องกันไปมา หกถึงเจ็ด คดียังไม่มีผลสักคดีเพราะตกลงยอมความกันก่อนในส่วนของคดีแตงโมผมไม่อยู่ข้างอาจารย์เดชาเดี๋ยวรอผมกลับไทยก่อนครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณค่ะ